วันนี้เป็นวันที่ 8 ตุลาคม 2533 ท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังจะสังเกตได้ว่าการบันทึกเสียง เพื่อให้พระทำเป็นหนังสือไม่ติดต่อกัน ทั้งนี้ก็เพราะว่าร่างกายไม่สบายเป็นระยะ ระยะไหนป่วยมากระยะนั้นก็หยุด วันนี้พอมีแรงขึ้นมาบ้างก็ขอทำต่อเล่มที่ 18 เป็นว่าในระหว่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท คงจะทราบว่าตะวันออกกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่าวเปอร์เซียกำลังจะเกิดสงครามจากอิรักกับหลายประเทศร่วมกัน คืออิรักฝ่ายหนึ่งกับหลายประเทศฝ่ายหนึ่ง ถ้าจะเปรียบเทียบกันก็คล้ายๆกับสงครามโลกครั้งที่สอง คือเยอรมันอิตาลีญี่ปุ่นฝ่ายหนึ่งอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสอีกหลายประเทศร่วมกัน แต่ว่าสงครามคราวนี้จะเกิดหรือไม่เกิดอันนี้ก็ทราบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าต่างคนต่างก็ตั้งท่า ต่างคนต่างก็ เตรียมพร้อมที่จะลงมือซึ่งกันและกัน และคำพยากรณ์ก็จะไม่พยากรณ์ว่าจะมีสงครามหรือไม่ แต่ถ้าว่ามีหนังสือเล่มหนึ่ง เขาให้ชื่อว่าชื่อบุตรดาแล้วเราไม่ทราบนะ อ๋อนอตราดาบุตร นอตราดาบุตรนะ เขาสงครามล่วงหน้าไว้ถึง 2,000 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ปีคริสตศักราช 1990 จะเป็นปีเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม แล้วก็สงครามโลกครั้งที่สามนี้จะเป็นสงครามที่มีความร้ายแรงมาก แต่ความจริงหนังสือที่อาตมาก็ไม่ได้อ่าน เขาให้มาเหมือนกันอ่านผ่านไปนิดเดียว แล้วก็เขาบอกว่า ประเทศอเมริกาอาจจะถูกระเบิดนิวเคลียร์ แล้วก็จะมีเหตุการณ์ร้ายต่างๆเกิดขึ้น รวมความแล้วเป็นสงครามทำลายศาสนาในระหว่างศาสนากับศาสนา คือศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลาม เขาว่าอย่างนั้นนะ ตามที่หนังสือว่าและตามที่คนบอก อาตมาก็ไม่ได้อ่านชัดตอนนี้เรื่องของดาบุตร เรื่องอะไรไม่แน่ เรื่องของดาบุตรแน่ดาบุตรนี่เขาพูดไว้จะแน่นอนขนาดไหนก็เรื่องของเขา สำหรับพวกเราบรรดาท่านพุทธบริษัท ในฐานะที่เป็นพุทธศักยบุตรพุทธจินรส เป็นลูกของพระพุทธเจ้า แล้วก็มาดูคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าบ้าง พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้กับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปีจะเกิดการร้ายแรงจะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลงมาจากอากาศจะเผาผลาญให้ประชาชนบุคคลให้พินาศ จะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก แต่ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปี มันจะถือว่าเป็นการร้ายแรงนักยังหาไม่ได้หาได้ไม่ทั้งนี้ก็เพราะว่า หลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วอานันทะดูก่อนอานนท์ จะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนกึ่งพุทธกาลมาก ยักษ์นอกพระศาสนา จะรบราขึ้นและจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน เดี๋ยวยักษ์นอกพระศาสนานะ ไม่ว่ายักษ์นอกพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงคนที่ไม่ได้เคารพพระพุทธศาสนา จะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน แต่ต่างว่าฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากๆสมณะทีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกลากันสำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนา จะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนัก อันนี้เป็นคำพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นนั้นว่าท่านดาบุตรคนนี้ก็พยากรณ์ไว้ตรง แต่ก็บอกว่าคริสตศักราช 2000 โลกจะสลาย แต่ว่าพระพุทธเจ้าของเราบอกว่าโลกยังไม่สลาย พระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ได้ตลอด 5,000 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพยากรณ์ไว้ที่พระธาตุดองกิติครั้งหนึ่ง กับทรงพยากรณ์ไว้ที่ ดอยโมคคลาครั้งหนึ่ง ทรงตรัสว่าชี้ว่าเขตประเทศนี้ต่อไปจะเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก จะสามารถทรงพุทธศาสนาไว้ได้ 5,000 ปีครบ 5,000 ปีนี่หมายถึงประเทศไทย เป็นอันว่าสงครามที่จะเกิดขึ้น ที่ดาบุตรบอกก็หมายถึงว่าสงครามซีกตะวันออก กับตะวันออกกลาง ขอโทษนะ ซีกตะวันตกหมายถึงอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศส และประเทศอื่นๆก็ตะวันออกกลาง สงครามจริงๆยังคงไม่ถึงประเทศไทย ทีนี้เรามาย้อนรอยถอยหลังกันก่อนว่าตามที่พระเจ้าทรงบัญญัติตรัสว่า ก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปีจะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลุกจากอากาศก็เป็นความจริง ในขณะนั้นก็ปรากฏลูกปืนกลจากอากาศบ้างลูกระเบิดจากอากาศบ้างลูกระเบิดเพลิงบ้างทิ้งจากอากาศ ประเทศไทยเราก็พลอยยับเยินไปไม่น้อยเหมือนกัน เช่นเอาตู้รถไฟต้องไปขี่กันที่บางกอกน้อย ทั้งที่ตู้มันหนักแต่แรงก็แรงระเบิดดันตู้รถไฟก็ไปขี่กัน ตึกบ้านเรือนลงลำบากมาก แต่ว่าสงครามคราวนั้นเป็นเหตุบันดาลอย่างหนึ่ง นั่นคือว่าสร้างความทุกข์บรรดาท่านพุทธบริษัท คำว่าสงครามนี่อาตมาผู้พูดเอง ก็ยังรู้สึกหวาดเสียวอยู่ เพราะว่าเคย อยู่ในระหว่างสงคราม ไม่ได้หมายความเป็นทหารเข้าสงคราม คือมีชีวิตอยู่ในระหว่างสงครามที่มีชีวิตที่ทรงอยู่ ขณะนั้นอยู่กรุงเทพ แสงไฟฟ้าก็ใช้อะไรไม่ได้ ต้องใช้ตะเกียงตะเกียงน้ำมันก๊าซก็ไม่มีจะใช้น้ำมันโซล่าก็หาไม่ได้ต้องใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันพร้าวมาทำตะเกียง ของทุกอย่างของกินของใช้ต้องปันส่วนเพราะหาไม่ได้ ของหายาก โรงงานต่างๆก็ถูกระเบิดเสียมากของที่ส่งมาจากต่างประเทศก็ส่งมาไม่ได้ จะได้ก็ของจากญี่ปุ่น เวลานั้นโรงงานของเราก็มีน้อยเวลานี้โรงงานมีมากแต่ก็ไม่นัก เพราะระเบิดจากอากาศก็ดีจรวดก็ดี หรือว่าระเบิดจากภาคพื้นดินก็ดีอาจจะเกิดกับโรงงานต่างๆในประเทศไทยได้ ถ้าสงครามเขาเกิดขึ้น หากว่าท่านจะถามว่าทำไมว่าสงครามเกิดขึ้นตะวันออกกลาง แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ทำไมไทยจึงต้องหวาดระแวง ความจริงไม่ได้พูดให้ระแวง พูดให้ทราบตามความเป็นจริง หรือตามความรู้สึกนึกคิดถ้าเรื่องนี้ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเป็นการคาดคะเนมากกว่าอย่างอื่น คิดว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นในระหว่างสงครามศาสนา ก็จงอย่าลืมว่าศาสนาที่อยู่ระหว่างสงคราม ก็มีอยู่ในประเทศไทยทั้งสองศาสนา ถ้าเคารพกันแต่เพียงภายนอกก็ดี แต่บังเอิญคนที่นับถือพุทธศาสนาศาสนานั้นๆทั้งสองศาสนาเกิด ทะเลาะวิวาทรบราฆ่าฟันกันในเขตของเรา เขตของเราก็ต้องยับเยินไป เหมือนกับสนามหญ้ากับสุนัข สุนัขทั้งสองฝ่ายกัดกันสนามหญ้าก็แหลก นี่ถ้าบังเอิญเคารพกันก็ไม่เป็นไร ดีไม่ดีเขาจะชวนเรารบ เราจะรบหรือไม่รบเขาก็จะรบ หรือว่าเราไม่รบเขาก็ไม่รบแต่เขายึด เราจะยอมให้เขายึดไหม ในส่วนต่างๆส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศไทย สำหรับความนึกคิดเวลานี้ไม่ใช่หมอดูนะไม่ใช่พยากรณ์ตามหลักวิทยาศาสตร์หรือหลักอะไรทั้งหมด เป็นในการคาดคะเนว่าเหตุการณ์จะต้องเกิดขึ้น ส่วนหนึ่งทางใต้ของประเทศไทยจะเกิดการกุลียุค นั่นหมายความว่าความเดือดร้อนจะเกิดขึ้น อาการต่างๆที่ปรากฏในปัจจุบันจะฟูขึ้น เพื่อรับการสนับสนุนและการเงินการกำลังอาวุธจากที่อื่น จากนั้นเราทหารตำรวจของเราก็ต้องเคลื่อนกำลัง เข้าไปรักษาเขต ทีนี้เขตต่อเขต เขตยันเขต เขตที่ก่อขึ้นไปเขตในเขตในประเทศไทย และเขตต่อไปข้างหน้าก็ไปเขตที่เขาพวกเดียวกัน อะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างลองวาดภาพกันดู ถ้ามันเกิดจริงๆตามเขาว่านะอันนี้ไม่ จะรับรองว่ามันจะเกิดจริงหรือไม่จริงถ้าเกิดจริง ในส่วนประเทศไทย ทุกภาค ก็มีบุคคลที่ถือศาสนาตรงกันข้าม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ ปรากฏว่าศาสนาที่มีคติตรงกันข้ามกับพุทธศาสนา ก็มีกำลังสูงขึ้น ที่เขาโต้กันที่เชียงใหม่อภิปรายกันเมื่อไม่หลังจากก่อนถ้าน่าจะพูดนี่ไม่ถึงเดือน เขาโต้กันถึงหลักสูตรการศึกษา เพราะหลักสูตรพุทธศาสนาถูกลดลงไปหลักสูตรศาสนาอื่นขึ้นมาแทน อย่างนี้ก็ต้องมีการน่าคิดว่าเขาวางแผนล่วงหน้าไว้ไกลมาก หรือว่าวางเป็นการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนโดยเฉพาะระยะใกล้ก็ได้ ก็เป็นอันว่า ในเมื่อสงครามใหญ่เกิดขึ้น ทางด้านตะวันออก ด้านตะวันออกกลาง นี่เสร็จสงครามมันก็อาจจะเข้ามาถึงประเทศไทย ต่อไปก็เป็นการเดาอีก เขาเดานะไม่ใช่พูดตรง แต่ว่าดูผิดไม่ได้เดามันผิดได้ ขอเดาว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆแต่ความจริงเวลานี้ยังไม่มีใครให้เกิดเวลาที่พูดนี่นะ วันที่6วันที่8ตุลาคม2533แต่กว่าหนังสือนี่จะออกไปก็ถึงเดือนมีนาคม ถ้าสงครามเกิดก็เกิดแล้วไม่เกิดก็ไม่เกิด ในระหว่างนี้ต่างคนต่างมองต่างคนต่างพูดแสดงเรื่องการเมือง เอาเหตุผลต่างๆมาหักล้างกันก็ไม่แน่นักว่ามันจะเกิด ก็อยากจะบนบานศาลกล่าวว่ามันไม่เกิดนั่นเป็นการดี แต่ว่าพระดำรัสขององค์สมเด็จพระจินสีไม่เคยผิด แต่ว่าท่านไม่ได้บอกพ.ศ.เป็นว่าประเทศไทยก็จะถูก หางหรือท้ายฝน ละอองฝนจากสงคราม ก็เป็นว่าเราถูกละอองฝนดินแดนเราก็จะไม่เสีย แต่ว่าชีวิตคนอาจจะเสียไปบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าห่วงก็คือของกินของใช้ราคามันจะแพงมาก <coughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องใช้น้ำมันโรงงานต่างๆต้องใช้น้ำมัน ในเมื่อสงครามเกิดขึ้นในเขตของบ่อน้ำมัน เราจะมีโอกาสซื้อน้ำมันได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ ท่านดาวุฒิบอกว่าอำนาจของฝ่ายน้ำมันมีอำนาจมาก สามารถเอาอาวุธใส่ในท้องปลาไปยิงระเบิดที่ไหนก็ได้นั่นหมายถึงเรือดำน้ำ ถ้าเราส่งเรือไปซื้อของในเขตใดเขตหนึ่ง ถ้าเป็นเขตของศัตรูของเขาเรือดำน้ำของเขาอาจจะยิงเรือพาณิชย์ของเราก็ได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้คนที่ พบระหว่างสงครามจะมีความรู้สึกว่าหนาวหนาวร้อนร้อน แต่ว่าขอยืนยันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทสิ่งที่เราไม่กลัวนั่นก็อย่างหนึ่ง เพราะว่าเขาประกาศว่าการสงครามคราวนี้เขาจะใช้อาวุธเคมีบ้าง จะใช้นิวเคลียร์บ้าง จะใช้นิวตรอนบ้าง อาวุธทั้งหลายเหล่านี้น่ากลัวจริงๆแต่สำหรับความรู้สึกของผู้พูด ไม่มีความรู้สึกกลัวเลย เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ ของของท่านทุกชิ้นที่ผลิตออกมา ถ้าบอกว่าการรังสีต่างๆได้ทั้งหมด รังสีต่างๆจะไม่สามารถกระทบกายกับทรัพย์สินของบุคคลใดคนหนึ่งมีของท่านไว้ ที่จะทำให้นะ เกิดเป็นว่าท่านยืนยันมาตั้งแต่พ.ศ. 2521 ถ้าท่านทำทุกครั้งท่านก็ยืนยันทุกครั้งว่าเกี่ยวกับรังสีต่างๆไม่ต้องกลัวเลย รังสีจะเข้าไม่เข้ามาใกล้ของบุคคลที่ของที่ท่านทำให้ ของนั้นอยู่ที่ไหนก็หากันเอาเองก็แล้วกัน ของนั้นจะขอบอกไว้เป็นในๆเอาตรงๆเลยก็ได้คือพุทธานุสติ นั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วก็ภาวนาไว้ว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทโธเวลาหายใจออกนึกว่าโธ ก่อนจะออกจากบ้านตื่นขึ้นมาใหม่บูชาพระก่อนภาวนาว่าพุทโธก่อน อธิษฐานขอความปลอดภัย ก่อนจะไปก็เสกน้ำลายด้วยกำลังพุทโธทั้ง3 ครั้งแล้วก็เดินออกจากบ้านไป ถ้าอยู่บ้านก็ได้ภัยอันตรายจะไม่มีแก่ท่าน หรือว่าถ้าทำอย่างนี้ยังไม่เกิดความมั่นใจก็ของที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทำไว้ ติดไว้กับร่างกายแต่ต้องอาราธนาทุกวัน ว่านะโมตัสสะ3 ครั้งแล้วก็ว่าพุทโธเหมือนกัน แล้วก็ให้ฐานให้ปลอดภัยอย่างนี้จะปลอดภัยจากรังสีต่างๆแม้แต่สะเก็ดของระเบิดก็หรือว่ากระสุน ปืนของข้าศึกก็จะไม่มีอันตรายกับท่าน ถ้าท่านทั้งหลายมีพุทธานุสติเป็นกำลังใจ ตอนนี้เราก็มาคุยกันต่อไปนี่เรื่องคุยกันนะ ถ้าบังเอิญ เวลานี้มีอิรักตั้งท่ายัน อิรักปรากฏว่าประกาศว่ามีคน18 ล้าน แต่ว่าอิรักอิหร่านเนี่ยรบกันมาประมาณ8 ปี พออเมริกาส่งกำลังเข้ามาในอ่าวเปอร์เซียอิรักอิหร่านดีกันทิพ พื้นที่ที่ของอิหร่านที่อิรักยึดได้กี่พันตารางไมล์ก็ตามคืนให้หมด ปล่อยเฉลยให้หมด เวลานี้ศัตรูระหว่างศัตรูอิรักอิหร่านเป็นมิตรกัน อิหร่านกลับก็เข้ากับอิรักไม่เห็นด้วยกับที่อเมริกาจะเอาวัฒนธรรมของเธอ มาใช้ในตะวันออกกลาง เขาถือว่าผิดกฎของศาสนา นี่เป็นอันว่าอิรักก็มีเพื่อนคืออีกหนึ่งประเทศคืออิหร่าน อิหร่านนี่ก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกัน หนักเหมือนกัน แล้วต่อมาจะลืมว่า สายเลือดที่ร่วมกันมาเขาอาจจะไม่ทิ้งกันนั่นคือศาสนา คนที่นับถือพระศาสนาร่วมกัน อาจจะร่วมมือกันภายหลัง อย่างนี้สงครามใหญ่จะเกิดขึ้น ตรงกับคำพยากรณ์ของพระท่านหลังวันในปีที่ยวนแตก อเมริกาหนีกลับบ้าน ปีนั้นก็ถามพระท่านว่าหลังจากนี้จะมีอะไรบ้างสงครามใหญ่จะเกิดขึ้นไหม ท่านบอกว่าคำว่าสงครามโลกยังไม่เกิด คำว่าสงครามโลกหมายถึงว่าทั้งโลกแบ่งกันเป็นสองพวก ร่วมกันทั้งหมดแล้วก็ตีในระหว่างฝ่ายต่อฝ่ายคือตีกัน รบกัน อย่างนี้เรียกว่าสงครามโลก แต่สงครามข้างหลังที่จะเกิดทางด้านตะวันออกกลางท่านบอกตรงว่าจะเกิดที่ด้านตะวันออกกลาง เขายังไม่เรียกว่าสงครามโลกเขาเรียกว่าสงครามใหญ่ สงครามใหญ่คราวนี้จะมีความร้ายแรงไม่น้อยร้ายแรงกว่าสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ว่า ท่านก็ไม่ได้บอกอย่างดามุตว่า ถึงแม้ว่า อเมริกาก็อาจจะถูกนิวเคลียร์ถ้าไม่ได้บอกไว้ คือไม่ได้ถาม กรวมความคำพยากรณ์ของท่านที่พยากรณ์ว่าจะเกิดที่ตะวันออกกลางก็ตรงแล้ว เวลานี้ตะวันออกกลางกำลังจะมีสงคราม อย่างน้อยที่สุดก็เป็นสงครามเศรษฐกิจ เริ่มบีบกันขึ้นมาการถูกบีบที่บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่าน สมัยเยอรมันก็ดีญี่ปุ่นก็ดีอิตาลีก็ดี ที่ต้องประกาศเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง ก็เพราะการถูกบีบคั้นจากโลกตะวันตก และหลายๆประเทศที่เรียกว่าสันนิบาตชาติในเวลานั้น ทั้งสามประเทศลาออกจากสันนิบาตชาติ สันนิบาตชาติก็ต่างคนต่างบีบคั้นต่างๆหาทางกลั่นแกล้ง ถ้าไม่รบก็อดตาย มีความจำเป็นต้องรบหมายถึงว่ายอมเสี่ยง การเสียอิสรภาพการเสียประเทศจะต้องเป็นเมืองขึ้นเขากับความตาย ทีนี้การรบความตายเมื่อเกิดเฉพาะบุคคลบางกลุ่ม ที่เป็นทหาร และบุคคลที่อยู่ใกล้จุดยุทธศาสตร์ที่ถูกระเบิด คนนอกนั้นจะไม่ตายถ้าไม่รบความอดเกิดขึ้นมันจะตายทั้งประเทศเขาต้องตัดสินใจรบ เรื่องสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมีชั้นใดเวลานี้อิรักอิหร่าน ที่กำลังจับมือกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนามุสลิม เขาเป็นศาสนาที่มีความรักกันมาก บางสถานที่อย่างตอนใต้ของประเทศไทย เพราะนั้นฟัง ข่าวจากทางโทรทัศน์ แต่จากท่านพันเอกณรงค์กิติขจรท่านบอกว่า ใครล่ะ พันเอกรัตดาฟี่มั้ง การชื่อผิดก็ ถ้าพูดชื่อผิดขออภัยด้วย ท่านเคยไปเจรจากันบอกว่าอย่าไปยุ่งกับประเทศไทยเลย แต่เขาบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ยุ่งด้วยแต่ที่ยุ่งนั่นเป็นเรื่องของศาสนา ที่จะให้มีการแบ่งแยกประเทศไทยออกของเป็นของมุสลิมส่วนหนึ่งของไทยส่วนหนึ่ง เขาหวัง4 จังหวัด แต่ในความจริงถ้าเขายึด4 จังหวัดได้เขาก็จะเอาอีก8 จังหวัด ถ้า8 จังหวัดได้เขาเอาอีก16 จังหวัดเพราะที่สุดเขาก็จะต้องการยึดทั้งหมดทั้งประเทศไทย ความพอของคนไม่มีชั้นใดบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าสงครามเกิดขึ้นถ้าเราต้องจำเป็นต้องเสียดินแดน เรื่องเสียเฉพาะนั้นไม่มีแน่นอน มันต้องเสียกันเลยไปเวลานี้เราก็ไม่มีที่จะเสียแล้ว แต่ที่พูดนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าสงครามมันจะเกิดจริง สมมติว่าถ้ามันจะเกิดตอนนี้เรื่องของศาสนาก็จะเกิดขึ้น ที่พูดนี่ไม่ได้ยุให้คนสองศาสนาทะเลาะกันนะ แต่ในเพียงว่าท่านณรงค์ท่านบอกว่าท่านไปพูดกับนายกประธานาธิบดีของเขา ประธานาธิบดีของเขาก็บอกว่าทางรัฐบาลเขาไม่ได้ยุ่งมันเป็นเรื่องของศาสนา เรื่องศาสนาจะเอาเงินจะมาจากไหน ก็ทราบไม่ได้เหมือนกัน กรมความหันมาคุยกันในประเทศไทยถ้าสงครามเกิดขึ้นจริงๆเราจะเป็นยังไงบ้าง ในการแรก เรายังไม่พูดถึงศาสนาก่อน เอาสงครามในด้านทิศตะวันออกกลางมาพูดก่อนถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเราจะหนักเรื่องน้ำมันนิดหน่อย แต่ว่าน้ำมันในประเทศไทยถ้าเร่งรัดจริงๆจะเหลือใช้ เพราะอะไรเพราะว่าน้ำมันในประเทศไทยนี่มีมาก การเจาะบรรดาท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟัง ไอ้ที่พูดนี่ขอเดา คิดว่าท่านที่เจาะเขาคงเจาะยังไม่ถึงเพดานจริงๆของน้ำมัน ก็ลงความว่าเป็นถังน้ำมันถังใหญ่จริงๆนะเราจะพูดกันตามความจริงเป็นจริงแล้วประเทศจีนเขาก็มีน้ำมันเขาอยู่สูงกว่าเรา ประเทศพม่าก็มีน้ำมัน อินโดนีเซียก็มีน้ำมันมาเลเซียก็มีน้ำมันแล้วก็ไทยล่ะ อยู่กลางทำไมจะไม่มีน้ำมัน ในเวลานี้การเจาะน้ำมันการดูดน้ำมันเขาบอกว่าได้น้อย แต่ตามความรู้สึกของผู้พูด และตามข่าวหนังสือพิมพ์ ก็บอกว่าความจริงปริมาณน้ำมันที่ได้เนี่ยมันมากกว่าข่าวที่ก็แจ้งมา ข้อนี้จะเท็จจริงประการใดไม่ทราบได้แต่หนังสือพิมพ์ แต่เขาบอกเขาแจ้งบอกว่าได้น้อย ก็ยังมีอีกหลายหลุม ที่เจาะพบแล้วก็บอกว่าไม่พอกับเชิงพาณิชย์ จึงไม่ยอมเดินไม่ยอมโดดขึ้นมา นี่ก็เป็นลีลาของพ่อค้าเป็นของธรรมดาถ้าได้กำไรน้อยเขาจะไม่เอา แต่ที่มาพูดกันอีกทีหนึ่งเวลานี้ทราบว่าคนไทยศึกษาเรื่องวิชาการเจาะน้ำมันมาได้ดีแล้ว มีความชำนาญพอแล้วและก็กำลังจะเจาะ ก่อนหนังสือนี้ออกคงเจาะแล้วละมั้ง เจาะน้ำก๊าซที่สงขลาใกล้ๆกับบ่อเดิม จะนำก๊าซมารวมกันเข้าท่อเดียวกันขึ้นมาใช้จะได้ปริมาณสูง นี่ถ้าบังเอิญรัฐบาลท่าน ว่านายทุนท่านใดท่านหนึ่ง ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาประมูลกับบริษัทต่างๆแต่น้ำมันมันมีมากปริมาณของประเทศไทยนี่ ถ้าจะลองเจาะอย่างต่างประเทศเขา เอาที่ใดที่หนึ่งก็ได้สักที่หนึ่ง อันนี้พูดนี่เป็นการสมมติกันนะจะเชื่อทำไมไม่สมควรเชื่อ เพราะเป็นความรู้สึกมีว่าการเจาะที่แล้วมาเขาเจาะกันยังไม่ถึงฝาผนังเพื่อเพดานของถังน้ำมัน ซึ่งมันเป็นถังใหญ่คลุมจักรวาล มันเป็นทะเลอีกชั้นหนึ่งต่างหากคือเป็นทะเลน้ำมันจริงๆประเทศไทยตั้งอยู่เหนือทะเลน้ำมัน จีนก็เช่นเดียวกันไหมแล้วก็พม่าก็เหมือนกันอินโดนีเซียก็เหมือนกันมาเลเซียก็เหมือนกัน บรูไนก็เหมือนกัน มันเป็นถังเดียวกัน ถ้าลงเอิญเราจะเจาะอย่างอังกฤษที่เขาบอกว่าอังกฤษเจาะที่ทะเลเหนือ เจาะลงไปลึกลงไปใต้ดินถึง6 กิโลเมตร ก็ได้น้ำมันขึ้นมาอย่างเพียงพอ แต่ประเทศไทยเราสำรวจแล้วว่าที่ใดที่หนึ่ง มีน้ำมันพอจะเจาะได้ก็ลองเจาะสัก6 กิโลเมตร ถ้าเจาะสัก6 กิโลเมตรจะมีผลเป็นประการใด เรื่องนี้ก็ลองถาม ท่านผู้รู้ท่านหนึ่ง ท่านมีความชำนาญในด้านนี้มาก ก็เรียกว่าด็อกเตอร์สรรพศาสตร์ ท่านด็อกเตอร์สรรพศาสตร์ท่านบอกว่าถ้าเจาะลงไปถึง6 กิโลเมตร ในถังน้ำมันที่มีพื้นแผ่นดินหนา หมายความว่าเปลือกหมายความว่าหลังถังนั้นลึกลงไป เจาะลงไปแค่3 กิโลเมตรจะถึงผิวถังน้ำมัน เป็นหลังคาน้ำมัน ถ้าเจาะถึง6 กิโลเมตร ไอ้ท่อที่เจาะลงไปนั้นจะจมไปในตัวน้ำมันบ่อน้ำมันจริงๆประมาณครึ่งกิโลเมตร ถ้าเจาะในที่ตื้นในที่บางจุดที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนัก ในที่นี้ถ้าเจาะถึง6 กิโลเมตรท่อจะจมไปในเขตของน้ำมันประมาณ2 กิโลเมตร ถามท่านดร.สรรพศาสตร์ถามว่าถ้าเราจะโดดใช้อย่างปัจจุบันเนี่ย ถ้าทำอย่างนั้นจะใช้ได้สักกี่ปี ท่านบอกเอางี้กันเลยกันเอา30 เท่าของปัจจุบัน ใช้ไป 5,000 ปีน้ำมันยังไม่หมด ปริมาณยังไม่ลดนี่แหละบรรดาท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟัง ถ้าบังเอิญท่านดร.สรรพศาสตร์ธรรมยากรตามความรู้ของท่านถ้าตรงตามนี้ประเทศไทยเราก็ไม่จน อย่างอื่นจะไม่มีก็ไม่เป็นไรไฟของเรามีน้ำมันของเราถูก อุตสาหกรรมของเราลงทุนถูกเพราะน้ำมันถูกเราจะขายต่างประเทศได้ดีระยะนั้นประเทศไทยจะรวย อารมณ์บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราคุยกันมาวันนี้ก็ป่วย แล้วเกรงว่าเล่มที่18นี่จะไม่ครบ ทำไปแล้วบ้างตามสมควรถ้าแน่ไม่แน่ใจมันจะครบหรือไม่ครบก็ลงมือมาทำเมื่อหันไปดูเวลาและเวลานาทีเศษ ขอเตือนบรรดาญาโยมพุทธบริษัทพระพุทธสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ว่าจงอย่าหวั่นไหวต่อสงคราม ขอยืนยันว่าถึงแม้ว่าสงครามโลกจะเกิดจริงก็จริงแหละแต่ถ้าว่าเราจะไม่ตายเพราะสงครามโลก เราจะไม่อดตายเพราะสงครามโลกแล้วก็เรานักเศรษฐศาสตร์ก็ดีนักเกษตรศาสตร์นี่จะมีโชคดีมาก คือจะรวยข้าวจะแพง พอจะเลี้ยงสัตว์ก็ดีราคาจะแพงของจะร่ำรวย ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่มีความประมาทบรรดาแต่พุทธบริษัทประเทศไทยจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เอาละ เวลานี้เหลือเวลาอีก20วินาทีขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล มีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและคนรับฟังทุกท่านสวัสดี